สวัสดีครับวันนี้ก็พบเจอกับน้องกาฟิลนะครับเสไทยสวยสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้นะครับน้องฟิลก็อยู่กับเจ้า Toyota Cross นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเลขไมล์เพียง แปดหมื่น ในราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับบอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยมากแล้วได้ในส่วนของตัวไฮบริดด้วยนะครับร้านน้องฟิลนะครับมีอยู่ สาม สาขานะครับมีสาขาสี่แยกตาบานแล้วก็สาขาทางไปสนามบินนะครับและสาขาเยอะอยู่กรุงเทพนะครับอยู่ตรงหนองจอกมีนบุรีนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถอยู่นะครับหรือว่าสนใจรถนะครับน้องฟิลมีไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านนะครับเอกสารไม่ยุ่งยากเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับใครที่กำลังมองหารถหรือสนใจรถนะครับสามารถติดต่อหาน้องฟิลได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับนี่วันนี้นะครับก็อยู่กับรถตัว เข้าใหม่นะครับเป็นครอสเข้าใหม่ตัวนี้นะครับเป็นสีขาวมุกสภาพบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับนี่รถแบบเข้ามายังไม่ได้ล้างเลยนะครับสภาพนะครับก็ตัวรถสภาพสวยมากๆนะครับในส่วนของตัวรถเป็นตัว Hybrid Premium Safety เลขไมล์เพียง แปดหมื่น เท่านั้นบอกเลยว่าครับว่าตัวนี้ได้กล้องรอบคันเลยนะครับในส่วนของตัวรถเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังมีมาแล้วเรียบร้อยแล้วตัวนี้สามารถเปิด moonroof ได้ด้วยนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของกระจังด้านหน้ากันหน่อยนะครับนี่ในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับสวยๆแบบนี้เลยกระจังหน้ารังผึ้งแบบนี้นะครับตัวรถเป็นสีขาวมุก ตัดด้วยกระจังหน้านะครับเป็นสีเทาแบบนี้นะครับตัวโลโก้โตต้านะครับเป็นโครเมียมนะครับตัวไฮบริดก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับกล้องหน้ามีมาแล้วเรียบร้อยนะครับตัวรถกล้องสามร้อยหกสิบองศาแบบนี้นะครับกระจังหน้าก็จะเป็นในส่วนของสีดำนะครับบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับในส่วนของตัวรถเป็นสีขาวมุกรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับรับประกันเครื่องเกียร์นะครับในส่วนของโคมไฟนะครับได้ในส่วนของโคมไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับในส่วนของไฟ daylight ด้านบนก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ฟังก์ชันครบจบในตัวในคันเดียวนะครับบอกเลยว่าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของยางกันหน่อยนะครับในส่วนของยางเราเปลี่ยนมาให้ใหม่เลยนะครับทั้งสี่เส้นนะครับตัวล้อแม็กเป็นล้อแม็ก two-tone เปลี่ยนมาให้ใหม่ไม่ใช่นะครับล้อแม็ก two-tone นะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับบอกเลยว่าสภาพรถสวยสุดนะครับในส่วนของตัวรถนะครับเป็นตัว Hybrid Premium Safety นะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับกระจกมองข้างซ้ายขวาก็มีในส่วนของกล้องมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ไฟเลี้ยวติดกระจกแบบนี้เลยนะครับตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์ใครหลายๆคนมากนะครับรถสีเดิมโรงงานนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับในส่วนของตัวฟิล์มน้องฟิลติดมาให้ใหม่แล้วทุกบานนะครับคาดคิ้วด้านบนด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะครับบอกเลยว่าตัวรถสวยมากๆนะครับแล้วตัวนี้ได้ในส่วนของตัวเบาะนะครับที่ไม่เหมือนเคยนี่เป็นเบาะสั่งทำพิเศษนะครับในส่วนของตัวเบาะมาในส่วนของเบาะสีไวน์องุ่นแบบนี้เลยนะครับนี่คอนโซลด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะสีไวน์องุ่นเนาะหรือว่าเป็นสีอะไรพี่เปี้ยว แดงเลือดหมูนะครับนี่ตัวรถตัวเบาะนะครับสั่งทำพิเศษเลยนะครับปกติก็จะเป็นสีดำใช่ไหมนี่ในส่วนของตัวรถนะครับรอยตะเข็บไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ยนะครับสภาพสวยๆนะในส่วนของด้านข้างนะครับนี่ สภาพบอกเลยว่าสวยสุดนะครับเดี๋ยวเราดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันนิดหนึ่ง นี่ในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับทุกคนนี่ เม็ดอาร์คนะครับเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีตัดต่อโครงสร้างนะครับรถสภาพสวยเกรด เอ แน่นอนนะครับแผ่นเพจปี สองพันยี่สิบสอง นะครับติดอยู่ด้านซ้ายคนนั่งข้างนะครับในส่วนของตัวรถสำหรับใครที่กำลังมองหา Cross นะครับ Hybrid Premium Safety อยู่ก็แนะนำมากนะครับราคาป้ายแดงอยู่ประมาณล้านสี่ได้นะครับประมาณเนาะก็ถูกกว่าป้ายแดงประมาณ ห้าแสนเลยนะครับในส่วนของตัวรถตัวรถเป็นสี two-tone เนาะเป็นสีดำตัดด้วยสีขาวมุกนะครับบอกเลยว่าสภาพสวยๆนะครับในส่วนของตัวรถมาดูในส่วนของด้านหลังนะครับเดี๋ยวน้องฟิวแกะดูเม็ดอาร์คกันนิดหนึ่งนะครับนี่ ในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับนี่เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับให้ดูได้ทุกจุดเลยนะครับก็เปิดให้ดูกันอย่างชัดเจนเลยนะครับในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะครับและในส่วนของด้านข้างนะครับก็ตัดด้วยสีแดงเลือดหมูหรือว่าเป็นสีไวน์องุ่นนะครับปุ่มล็อกเด็กก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับวางแก้วน้ำซ้ายขวาได้เรียบร้อยนะครับลำโพงซ้ายขวาก็มีเนาะในส่วนของด้านหลังนะครับสามารถพับแขนวางแขนวางแก้วน้ำได้นะครับเป็นเบาะสีไวน์องุ่นนะครับแบบนี้เลยเบาะหนังไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ยนะครับในส่วนของด้าน ในนะครับกว้างขวางมากนะในส่วนของตัวรถแล้วมีช่องแอร์ปรับช่องแอร์ได้นะครับสองช่องแอร์เนาะก็มีช่องแอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวรถปุ่ม ยู เอส บี นะครับ Power Outlet ก็มีมาแล้วเรียบร้อย บอกเลยว่าตอบโจทย์ใครหลายๆคนมากนะครับกับ Cross Hybrid Premium Safety ตัวนี้บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับนี่คาดคิ้วด้วยโครเมียมนะครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของ Corolla Cross มานะครับ ยางก็เปลี่ยนใหม่สี่เส้นพร้อมใช้งานนะครับตัวรถน้องฟิวตั้งศูนย์ถ่วงล้อถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วเรียบร้อยนะครับมาดูในส่วนของโคมไฟด้านหลังกันนิดนึงนะครับในส่วนของโคมไฟด้านหลังนะนี่ ไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับโคมไฟใสๆแบบนี้เลยสภาพโคมไฟใสๆสวยๆแบบนี้นะครับรถบอกเลยว่าเกรด เอ นะครับสภาพสวยสุดๆนะครับโตต้าปอเป็นโครเมียมนะครับเป็นตัวไฮบริดนะครับกล้องมองหลังมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ เปิดด้านหลังแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับสภาพสวยมากในส่วนของตัวรถเป็นรถที่เข้ามายังไม่นานเลยนะครับนี่น็อตนะครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานไม่มีขยับเขยื้อนนะครับเปิดด้านหลังแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวรถ ในส่วนของตัวนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรพี่เปอร์ตัวนี้
เอ่อที่บังของอ่ะ
ที่บังของอ่า
ที่ว่าบังสัมภาระ
อ่าที่บังสัมภาระนะครับเราสามารถเปิดหรือปิดก็ได้นะตัวนี้เราสามารถตั้งตุ๊กตาตั้งของอ่าเบาๆได้ด้วยนะครับนี่ก็สามารถเปิดปิดได้เนาะตัวนี้นะครับ
ก็พับเก็บได้
อ่าตัวเบาะก็สามารถพับเก็บได้นะครับตัวนี้ก็มีในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆนะครับแม่แรงของตัวรถเนาะตัวรถไม่มียางสเปรย์ใช่ไหมตัวนี้ นี่ นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วเปิดด้านหลังเปิดปิดด้านหลังแบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับบอกเลยว่าสะดวกสบายกับผู้หญิงมากนะเวลาถือของเยอะๆนะครับหรือว่าเปิดไม่รอดเนาะก็แนะนำมากแนะนำมากนะครับในส่วนของตัวรถรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับนี่ครีบฉลามด้านบนมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับในส่วนของตัวรถ นี่เราเปิดได้ดูในส่วนของเม็ดอาร์คด้านหลังกันต่อ เราเปิดได้ดูทุกจุดเลยนะครับ ว่ารถเดิมโรงงานจริงๆนะครับนี่แข็งโป๊ะเลยนะครับทุกคนนี่เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานนะครับเม็ดอาร์คสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ ภายในกว้างขวางนะครับ ทุกคนนี่ ภายในสวยๆแบบนี้เลยนะครับเบาะไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ยนะครับ บอกเลยว่าตอบโจทย์ใครหลายๆคนมากนะครับกระเป๋าจิงโจ้ด้านซ้ายก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคนนั่งหลังนะครับ ก็มีกระเป๋าจิงโจ้มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศากล้องรอบคันนะครับ ในส่วนของตัวเบาะเดี๋ยวน้องฟิวสตาร์ทได้ดูกันดีกว่า อ่าเดี๋ยวสตาร์ทได้ดูดีกว่า อ่า โอ้โห เครื่องเงียบมากนะครับทุกคนนี่ ในส่วนของตัวรถนะครับ บอกเลยว่า เครื่องเงียบมากนะครับทุกคนในส่วนของตัวรถบอกเลยว่าตอบโจทย์ใครหลาย ๆ คนมากนะครับ ในส่วนของตัวรถสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนี่ ตัวรถนะครับก็สภาพสวยๆนะครับ ได้พวงมาลัย multifunction สี่ก้านแบบนี้นะครับหุ้มหนังแบบนี้เลยนะครับ นี่ซ้ายขวานะครับ เลขไมล์เพียง หลักหมื่นนะครับ ทุกคนโอ้โหนี่มันอยู่ในโหมดมืดเนาะอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เลขไมล์เพียง แปดหมื่น เท่านั้นนะครับ ได้ในส่วนของปุ่ม push start ด้านซ้ายนะครับ นี่เดี๋ยวน้องฟิวให้พี่ตากล้องเข้าไปดูหน่อยดีกว่านะครับ นี่เดี๋ยวเราให้พี่ตากล้องเข้าไปรีวิวด้านในหน่อยนะครับ นี่ในส่วนของด้านในนะครับ ก็สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวรถได้ในส่วนของหน้าจอ touch screen แบบนี้เลยนะครับ นี่หน้าจอสัมผัสนะครับ มีกล้องมองหลังเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวรถ สภาพสวยๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของกล้องมองหลังกันนิดนึงนะครับ นี่ แล้วมีในส่วนของกล้องสามร้อยหกสิบองศาแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ บอกเลยว่าตอบโจทย์ใครหลายๆคนมากนะครับ ปรับแอร์แบบออโต้นะครับ นี่ปรับแอร์แบบออโต้แล้วในส่วนของเกียร์นะครับ ได้ในส่วนของเกียร์ไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของเบรกเท้านะครับ ตัวเบรกก็จะไปอยู่ที่เท้าเนาะก็สะดวกสบายสำหรับใครหลายๆคนมากนะครับ นี่ เวลาเราตีไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับ ก็จะขึ้นเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาเนาะแล้วก็เราสามารถดูได้นะครับว่ามีรถขี่มาไหมเนาะบอกเลยว่าตอบโจทย์มากนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับคอนโซลเก็บของต่างๆ ก็มีมาครบนะครับ ตัวเบาะคนขับได้ในส่วนของเบาะไฟฟ้านะครับ ส่วนคนนั่งข้างก็เบาะไม่มีฉีกขาดไม่มียุ่ยนะครับ ตัวนี้เนาะบอกเลยว่าตอบโจทย์ใครหลาย ๆ คนมากนะครับ มาดูในส่วนของด้านบนกันนิดนึงนะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับ ได้ในส่วนของ moonroof นะครับทุกคนนี่เบาะไฟฟ้านะครับ ด้านบนได้ในส่วนของ moonroof นะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ นี่ตัวนี้บอกเลยว่าเผื่อเราจะขี่กลางคืนเนาะเราสามารถมองดูดาวได้นะครับ และตัวฝ้าได้ในส่วนของสีดำนะครับ ทุกคนนี่เปิดไฟซ้ายขวาได้ปกตินะครับ แล้วก็มีกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับสำหรับคนนั่งข้างด้วยนะครับ ตัวนี้เปิด moonroof ไปดูกันนิดนึงนะครับ นี่เดี๋ยวให้พี่เปี้ยวเปิด moonroof ไปดูกันนิดนึงนะครับ อ่าเปิดฝั่งซ้ายไหมเดี๋ยวน้องฟิวเปิด moonroof ไปดูกันนิดนึงนะครับ นี่
อ๋อเดี๋ยวน้องฟิว
เดี๋ยวน้องฟิวเปิด moonroof ไปดูกันนิดนึงนะครับ
หาไม่เจอถือกล้อง
นี่
สาธิตได้ดูค่ะ
นี่เราเปิด moonroof กันให้ดูนิดนึงนะครับตัวนี้บอกเลยว่าโอ้โหสามารถเปิด moonroof ได้นะ
เดี๋ยวเราเปิดมูรูปแล้วนะคะเดี๋ยวถ่ายน้องฟิวจากด้านหน้าให้ดูนะคะ
<laughs> นี่ สามารถเปิด moonroof ได้นะครับทุกคนนี่ก็โผล่หัวแบบนี้ได้เลยนะครับในส่วนของตัวรถ บอกเลยว่าตอบโจทย์มากเดี๋ยวน้องฟิวพาไปดูห้องเครื่องกันนิดนึงพี่เปี้ยว เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันนิดนึง นี่ แล้วบอกเลยว่าเครื่องเงียบมากทุกคน เป็นตัวไฮบริดเนาะปกติตัวไฮบริดก็จะเครื่องเงียบมากนะครับแทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยแล้วประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับเราขี่ประมาณเท่าไหร่แปดสิบนะครับแทบไม่กินน้ำมันเลยเนาะมันใช้ใช้แบบไฟฟ้านะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้าง นี่ในส่วนของห้องเครื่องนะครับเป็นตัวไฮบริดห้องเครื่องใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับบอกเลยว่าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับรถไม่มีชนหนักไม่มีความไม่มีน้ำท่วมนะครับแผ่นกันความร้อนต่างๆสภาพเดิมโรงงานรถไม่มีขยับเขยื้อนนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถนะครับรอรับประกันเครื่องเกียร์ดูแลหลังการขายนะครับฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับสำหรับใครที่สนใจ Toyota Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ แปดหมื่น นะครับใครสนใจติดต่อหาน้องฟิวได้เลย ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับเครดิตดีฟรีดาวนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องกาฟิวเสแต่สวยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย